สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมตี๋อินดี้พาเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักเม่าไปให้ลูกค้านะครับ บักเม่าคือผลไม้ของอีสานนะครับ เป็นผลไม้พื้นบ้านของอีสานบ้านเฮานะครับ เอิ้นว่าลูกเม่าหรือว่าบักขะเม่านะครับพี่น้อง นี่ พอดีเมื่อวานได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปวิดีโอมาเก็บบักเม่าให้ลูกค้า ลูกค้ามาตัดผม บัดนี้อยากกินบักเม่า พอดีต้นนี้มันอยู่หลังร้านผมนะครับ หลังร้านผมสิเป็นทุ่งนา แล้วก็มีต้นบักเม่า ก็เลยสิได้มาถ่ายมาเก็บให้พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งแล้วเอาไปให้ลูกค้า ลูกค้าเพิ่นอยากได้เพิ่นใช้มาเก็บนะครับ นี่ โอ้ย ดกเต็มต้นอากลากเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมตี๋อินดี้พาเพลินครับ จากช่องยูทูบตี๋อินดี้พาเพลินครับพี่น้อง พาแซ่บพานัวนี่ครับ โอ้ย เบิ่งทีละพี่น้อง สะออนเนาะ นะครับ นี่แหละอาหารอีสานบ้านเฮา หมากไม้บ้านเฮาครับพี่น้อง ซอยกันอนุรักษ์ไว้เด้อครับเด้อนะครับ นะครับ จั่งใดก็อย่าทำลาย อย่าตัด อย่าโค่นมันเด้อครับเด้อ เป็นฮ่มนะครับ อยู่นำนานำไฮ่นำดอนเฮาก็บ่อึดบ่อยากนะครับ มีแต่งามๆ หน่วยงามๆ เลยพี่น้อง ต้นหนึ่งพุ้นน่ะ ดกขนาดเด้ อยู่เทิงต้นพี่น้อง มีแต่หน่วยบักเม่าทั้งนั้นแหละ ดำปึ๊ดอยู่ ทั้งสุกก็มี ทั้งบ่ทันสุกก็มีนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ผมตี๋อินดี้พาเพลินมักแนวนี้แหละ มักบรรยากาศจั่งซี้แหละ มื้อนี้ได้ลูกค้าเพิ่นใช้มา เพิ่นอยาก ก็เลยมาเก็บให้เพิ่น เป็นพวงบักใหญ่เลยพี่น้อง ลูกเม่า เห็นบ่ โอ้ย คักขนาดนะครับ อีสานบ้านเฮาหากินยามไฮ่ยามนานะครับ โอเคพี่น้อง คันพี่น้องมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ สนใจคลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมนำเด้อครับเด้อนะครับ จากตี๋อินดี้พาเพลินครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ